สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาป้ายยานะครับไดร์เป่าผมราคาไม่ถึง100 บาทนะครับไม่รู้ว่าเขาขายได้ยังไงนะครับเป็นของอะไรเนี่ย DELIYA นะครับผมให้ Google มันอ่านให้ DELIYA นะครับก็รอบกล่องแพ็กเกจก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับกล่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับผมนี่ออกมาแล้วนะครับว่ามันมีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับอุปกรณ์จริงๆแล้วก็ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะเดี๋ยวคอยดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นหัวบังคับทิศนะกับหัวแบบหวีมันจะเป็นหัวแบบหวีนะครับมันก็ใช้สะดวกดีนะครับแบบนี้นะครับหวีไปด้วยเป่าด้วยอันนี้เขาเรียกว่าหัวแบบกระจายลมเป็นหัวแบบกระจายลมสำหรับคนที่ผมหยิกหรือว่าที่ทำลอนผมมานะครับก็ต้องใช้แบบนี้เวลาเป่านะครับมีหวีมาให้2อันนะเป็นหวีแบบหวีปลายหางแหลมมีเสียบแบบนี้กับหวีธรรมดานะครับผมมาดูรูปทรงของตัวไดร์กันบ้าง ผมว่ามันวัสดุมันก็โอเคเลยนะดูขนาดมันก็แบบ ใช้ได้นะครับวัสดุดีนะครับแล้วก็น้ำหนักก็เบามือจับถนัดมืออีกต่างหากนะครับเนี่ยดูสิ สายไฟก็แข็งแรงนะครับที่ห้อยแบบนี้ก็ดูแข็งแรงดีนะครับที่ห้อยเนี่ยดูที่ห้อยแข็งแรงมากเลยนะครับ ดูดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวลมเป่านี่ก็ใช้ได้เลยนะครับสวิตช์ด้านบนเนี่ยจะเป็นอุณหภูมินะครับความร้อนมี2ระดับนะครับสวิตช์ด้านล่างจะเป็นพัดลมนะครับมี2ระดับเหมือนกันนะครับไอ้กลมๆก็คือสวิตช์ปิดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานดูนะครับผมลองถามแฟนดูแฟนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้ดีนะลมก็แรงดีนะครับความร้อนก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่จับอะไรแบบนี้ก็ถนัดมือนะครับอันนี้จะเป็นแบบใช้กับหัวบังคับทิศบังคับลมแบบนี้นะครับจะลมจะแรงขึ้นนะครับจะเป็นแบนๆนะครับ
ใช้ลมเย็น
นี่ดูนะครับ อีกอย่างนึงจะเป็นแบบหวีแบบนี้แบบหวีก็ใช้ได้ดีนะครับสำหรับคนที่ชอบหวีไปด้วยแล้วก็ให้มันแห้งไปด้วยนะครับอันนี้เป็นวิธีการใช้แบบคร่าวๆนะผมก็ใช้ไม่เป็นหรอกนะครับก็ไปดูมาอีกทีแล้วก็มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเขาจะห่อๆขึ้นไว้แบบนี้นะครับเป็นแบบหัวกระจายลมมันไม่มีลมแรงออกมาเลยนะเป็นแค่ไอร้อนมาเฉยๆนะครับก็ใครที่สนใจนะครับของแบบของแถมก็เยอะเห็นไหมครับชุดนึงตอนนี้ผมดูใน Shopee ขายไม่ถึง100ก็มีนะครับ80-90 บาทนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็ใช้ได้นะ <laughs> นะครับอย่างนี้พูดแบบนี้ถ้าเกิดพังก็ไม่เสียดายนะครับผมก็งั้นลองใช้ดูตามลิงก์ไปก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ